พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่าน รุ่นเสา ห้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี สืบเนื่องจากในวันที่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ท่านพลากรสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ในขณะนั้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โปรดเกล้า ให้ขึ้นไปพำนักณเรือนรับรองของพระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ จังหวัดสกลนคร และได้อามเสด็จเยี่ยม ชมศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม จังหวัดสกลนคร และนับจากวันนั้นมา ท่านพลากรก็ได้ตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ ที่จะสืบสานงานด้านศิลปาชีพให้เกิดขึ้นในจังหวัดปัตตานี พระครูธรรมกิจโกศล หรือพระอาจารย์นองเจ้าอาวาสวัดไทรขาว และพระครูอนุกูลปริยัติกิจเจ้าอาวาสวัดช้างให้ ได้กรุณาเมตตานุเคราะห์สนับสนุนอนุญาตให้ใช้ที่ธรณีสงฆ์ของวัดช้างให้ จำนวน ห้าสิบ ไร่เศษ เป็นที่ตั้งโครงการ ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และความมุ่งมั่นของทุกฝ่าย ไปจนถึงตระหนักในปัญหาเรื่องการแก้ไขความยากจนของประชาชน โดยการสร้างงานเพื่อเพิ่มรายได้ และการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น จึงก่อให้เกิดศูนย์รวมสุขนากทา และพลังในการปฏิบัติงานร่วมกันของทุกฝ่าย ทำให้การดำเนินงาน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพ วัดช้างให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี งบประมาณ ในการบริหารศูนย์ฝึกอาชีพ วัดช้างให้ ได้ใช้เงินกองทุนศูนย์ฝึกอาชีพวัดช้างให้ หรือมูลนิธิศูนย์ฝึกอาชีพ วัดช้างให้ ซึ่งได้มาจากภาคเอกชน และรายได้จากการให้เช่าบูชาวัตถุมงคล หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ รุ่นสร้างศูนย์ศิลปาชีพ ซึ่งประกอบพิธีพุทธาภิเษก เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีพระอาจารย์นอง เป็นประธานจุดเทียนชัย ในพิธี และนั่งปรกปลุกเสกให้ด้วย และท่าน พลากรองคมนตรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เมื่อวัดช้างให้ได้จัดสร้างหลวงพ่อทวด รุ่นเสาห้า เพื่อหารายได้สร้างศูนย์ฝึกอาชีพ วัดช้างให้ โดยใส่ชนวน มวลสาร รุ่นเดิม และมวลสารต่างๆมากมาย เมื่อพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้มรณภาพ ของที่ท่านสร้างก็หมดไปจากวัดอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะพระพิมพ์หลวงปู่ทวดเนื้อว่านซึ่ง ถือเป็นตัวแทนของท่านก็หาไม่ได้ ปัจจุบันหายากไม่ค่อยพบเห็น ในการสร้างครั้งนี้ วัดช้างให้ได้จัดสร้างพระรูป เหมือนหลวงปู่ทวด รุ่นเสาห้า เพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์แห่งวัดช้างให้ และสมทบทุนสร้างศูนย์ฝึกอาชีพ วัดช้างให้ออกแบบสวยงามเนื้อหาเข้มข้น เพื่อสนอง ความประสงค์ที่ใช้แล้วดีไม่แพ้ของเก่า วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี ได้รวบรวมมวลสารโบราณ จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เครื่องใช้ในราชพิธีต่างๆ แผ่นยันแผ่นจาน หัวว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดมาบดให้เป็นผงละเอียดมวลสารที่ทางวัดช้าง ให้ปลุกเสกไว้ ผงดอกไม้พระเข้าพรรษาหนึ่งร้อยแปดวัด ผงตรีสิงเห ผง อิทธิเจ ผงปฐมมัง และแร่ธาตุที่สำคัญ เช่นเหล็กไหล เพชรหน้าทั่งนินจินดาผงหน้าหน้าทอง ผงยอดพระกันไม้รักซ้อน ว่านสาวหลง และว่านเสน่ห์จันแดง เกร็ดผงสำเร็จกรุเก่าไม้งิ้วดำ ดินกากยายักษ์ว่านพระตบะ รวมทั้งพระเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ด ของพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ที่ญาติโยม ที่มีจิตศรัทธาบริจาคใส่ไปด้วย ชนิดเข้มข้น เหมือนเดิม เพื่อให้ผู้เคารพนับถือ มีติดตัวไว้ใช้แทนของเก่า และอีกมากมาย ไม่สามารถบรรยายได้หมด ที่ผู้มีจิตศรัทธานำมามอบให้ทางวัดช้างให้ สร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นเสาห้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยทางวัดช้างให้ได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดมาบดรวมกัน แล้วปั้น เป็นแท่ง โดยนำไปให้เกจิอาจารย์ ชื่อดังในยุคนั้นผลัดกันจารอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รุ่นเสาห้าปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลวงปู่ทวดวัดช้าง ให้เนื้อว่านเข้มข้น จัดสร้างปี สองห้าสามเจ็ด โดยพระครูอนุกูลปริยัติกิจเจ้าอาวาสวัดช้างให้ และเกจิอาจารย์สายใต้ร่วมปลุกเสกอย่างเข้มขลัง สภาพสวยคลาสสิกมาก ประสบการณ์ ผู้ศรัทธานำบูชาติดตัว แล้ว แคล้วคลาดปลอดภัย นิรันตรายทั่วทั้งแปดทิศ อีกทั้งยังมีประสบการณ์สามจังหวัดชายแดนใต้อีกด้วยองค์นี้ เป็นเนื้อว่านเข้มข้น ซึ่งมงพบเจอน้อย ศิษย์สายตรงเก็บกันหมด พระดี ที่อยากให้มีเอาไว้บูชา วิธีสร้างพระของพระครูอนุกูลปริยัติกิจ เจ้าอาวาสวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี สร้างอามแบบฉบับตำรับพิธีสมัยโบราณ โดยเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคม จะเริ่มต้นตั้งแต่สร้างผงวิเศษ ด้วยการเขียนอักขระยันต์คาถาลงบนแผ่นกระดานดำด้วยดินสอพองกำหนดจิตเขียนทีละตัว จนครบสูตรของแล้วลบออกเก็บผงเลขยันต์ไว้ทำผงวิเศษ เขียนแล้วก็ลบกระทั่งได้ผง ตามที่ต้องการในตัวยันต์ที่เขียนนั้น จะต้องมียันต์สำคัญของอาจารย์ท่าน เช่น ยันต์กรอเพชร เลขยันต์ต่างๆ ที่ท่านร่ำเรียน ถ่ายทอดมา เป็นต้นขั้นตอนต่อไปท่านใช้หัวว่านหนึ่งร้อยแปด ชนิดมาบดให้เป็นผงละเอียดรวมทั้งผงธูปหน้า พระประธานในพระอุโบสถผสมมวลสาร ที่วัดช้าง ให้ปลุกเสกไว้ ผงดอกไม้พระเข้าพรรษาหนึ่งร้อยแปดวัด ผงตรีสิงเห ผง อิทธิเจ ผงปฐมมัง และแร่ธาตุที่สำคัญ เช่นเหล็กไหล เพชรหน้าทั่งนินจินดาเป็นต้น เข้าพิธีพุทธาภิเษก โดยพระอาจารย์นอง วัดไทรขาว จังหวัดปัตตานี เจ้าตำรับผู้เปิดศัพท์วิชาสายหลวงปู่ทวด แห่งวัดช้างให้อันโด่งดัง พระอาจารย์นอง วัดทรายขาว จังหวัดปัตตานี ถือเป็นหนึ่งในพระคณาจารย์ที่สร้างพระหลวงพ่อทวด เนื้อว่าน เพื่อสืบทอด และต่อยอด พระพุทธศาสนา ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจหากพระภิกษุ รูปนี้จะเป็นที่พึ่งพาและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในยามนี้ ด้วยความที่เป็นพระที่ไม่ยึดติดกับวัตถุ และใช้ชีวิตอย่างสมถะ เป็นที่พึ่งของชาวบ้าน สิ่งที่ชาวบ้านทุกคนที่ได้รับจากการมากราบพระอาจารย์นองวัดไทรขาวแห่งนี้ นั่นคือธรรมะ เพื่อนำไปเป็นหลักคิด เพื่อดำเนินชีวิตอย่างรู้เท่าทัน พระอาจารย์นอง วัดทรายขาว จังหวัดปัตตานี เป็นเจ้าพิธีประธานพิธีปลุกเสก โดยการอัญเชิญยานครูบาอาจารย์ พร้อมทวยเทพ มาสถิตให้องค์พระเครื่องทุกองค์ จึงมีพุทธคุณครบทุกด้านประสบการณ์ขลัง แคล้วคลาดมากมาย คาถาบูชา หลวงพ่อทวด ตั้งมะโม สามจบ นะโมโพธิปัญโย มหาลาโภ ปริมิสตา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา